สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ผู้ชายเล่นรถนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดคุยในเรื่องของด้านมืดในวงการของรถกระบะตู้ทึบนะครับ ที่ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ มีโอกาสเข้ามาทำงานตรงนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะประสบพบเจอค่อนข้างสูงเลยนะครับผม ด้านมืดก็จะเป็นเรื่องของสิ่งที่ไม่ดีในวงการนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องประสบพบเจอ หรือว่ามีโอกาสที่จะเจอสูงมากๆเมื่อเราเข้ามาในสายงานนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็เลยอยากจะมาเตือนเพื่อนๆนะครับ ที่มีความสนใจ จะลาออกจากงานประจำหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือว่าจะลงทุนที่จะมาทำงานตรงนี้นะครับ ว่าเพื่อนๆต้องเตรียมตัวที่จะเจออะไรบ้างนะครับ ซึ่งหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างที่ผมจะพูด ดังต่อไปนี้นะครับ เป็นสิ่งที่ผมได้ประสบพบเจอมาด้วยตัวเองนะครับ รวมไปถึงคนรู้จักใกล้ตัวของผมนะครับ ที่ได้ประสบพบเจอมานะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์นะครับ มีสิ่งต่างๆ ที่จะเพิ่มเติมในสิ่งที่ผม นำมาเสนอนำมาพูดคุยกันในวันนี้ครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ มาเริ่มกันที่ข้อแรกนะครับ ก็ จะเป็นเรื่องของงานเครดิตนะครับ การทำงานในสายงานนี้นะครับ มีโอกาสสูงมากที่เพื่อนๆจะต้องเจองานเครดิตนะครับ อธิบายสั้นๆก็คือว่างานเครดิตเนี่ยเป็นงานที่เราทำงานแล้วเรายังไม่ได้เงินนะครับ ต้องมีระยะเวลาที่เขาจะจ่ายเงินเรานะครับ สมมุติว่าถ้าเขาบอกเครดิตเจ็ดวันนะครับ เราต้องทำงานไปเจ็ดวัน และเราต้องรออีกเจ็ดวันนะครับ ซึ่งเงินตรงนี้ถึงจะได้ หมายความว่าเราต้องทำงานไปแล้วเงินเนี่ยมันจะเข้าช้า มันจะ delay ตามระยะเวลาที่บริษัทเขาแจ้งเราว่าเครดิตมันกี่วันนะครับ บางที่ก็เจ็ดวัน สิบห้าวัน สามสิบวัน หนักๆเลยก็หกสิบวัน เก้าสิบวันก็มี นะครับ ฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราจะวิ่งงานเครดิตเนี่ยนะครับ ซึ่งมันมีโอกาสสูงมากที่จะเจอเนี่ย ต้องเตรียมตัวที่จะรับมือตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ค่าใช้จ่าย ในแต่ละเดือนที่เราต้องผ่อนรถ ที่เราต้องซ่อมรถ ที่เราต้องอ ดูแลคนที่บ้าน ค่ากินค่าอยู่ของเรานะครับ ฉะนั้นหลายๆคนที่ไปวิ่งงานเครดิตนานๆเนี่ย แล้วก็ วิ่งงานไม่รอดเนี่ยนะครับ ก็ อาจจะถูก ยึดเงินเครดิต ถูก ยึดรถก็มี นะครับ เพราะว่าไม่มีเงินส่งค่ารถนะครับ การที่ถูกยึดเงินเครดิตเนี่ยหมายความว่าเราไปวิ่งงานกับเขา แล้วก็เราลาออกไม่ไม่ตรงตามเงื่อนไขของเขานะครับ ประมาณนั้น อย่างเช่น เขาบอกเครดิตสามสิบวัน ถ้าจะลาออกก็ต้อง แจ้งล่วงหน้าสามสิบวัน แต่บางคนไม่มีเงินไม่มีตังค์แล้วหมดแล้วอย่างเงี้ยนะครับ ก็ออกดื้อๆเลย เงินที่เราวิ่งงานมาที่เราติดเครดิตกับเขาอยู่เนี่ยนะครับ ก็โดนยึดไป นะครับผม ก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่หลายๆคนประสบพบเจอมา แล้วก็หลายคนก็ต้องออกจากวงการนี้ไป นะครับ เรื่องที่สองนะครับ โดนโกงเงินนะครับ ก็จะเกี่ยวเนื่องกับข้อแรกนะครับ คือบางคนโดนโกงแบบเครดิตใช่ไหมว่าเราวิ่งงานแล้วเราไม่ได้เงินนะครับ หรือเราลาออกไม่ตรงเงื่อนไขเขาไม่จ่ายเงินเรา ซึ่งความเป็นจริงแล้วเขาทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับ เพราะว่า เรามาทำงานตรงนี้ส่วนใหญ่มันไม่มีสัญญาหรอกครับ สัญญาที่เขาบอกว่าเอ้ยถ้าลาออกต้องแจ้งล่วงหน้าสิบห้าวันสามสิบวันเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ไม่มีเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเวลาเพื่อนๆวิ่งงานต้องเก็บหลักฐานในการวิ่งงานของเราทุกงานนะครับ ถ้าเกิดเขาจ่ายเงินเราไม่ครบ สมมุติเราวิ่งงานไปสี่สิบห้าเที่ยวนะครับเขาจ่ายเรามาสี่สิบเที่ยวอย่างเงี้ยอ่าเราโดนโกงไปห้าเที่ยวนะครับทำยังไงดีนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็ประสบพบเจอมานะครับ จ่ายเงินไม่ตรงเที่ยวบ้าง โกงเงินบ้างอะไรบ้างนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่จะช่วยเพื่อนๆได้นะครับ ก็คือกรมแรงงานนะครับ ถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์ โกงเงินลักษณะนี้นะครับ ให้เก็บหลักฐานทุกอย่างไปพูดคุยไปสอบถามที่กรมแรงงานนะครับ กรมแรงงานอยู่ข้างลูกจ้างเสมอนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดมีเพื่อนๆหรือว่ามีคนรู้จักที่ที่เจอการโกงเงินนะครับ ติดต่อไปที่กรมแรงงานได้เลยนะครับผม ข้อที่สามนะครับ เป็นเรื่องของราคาน้ำมันนะครับ ราคาน้ำมันเนี่ยช่วงนี้ก็อย่างที่รู้ๆกันว่ามันแพง นะครับ แต่อย่างน้อยดีเซลเนี่ยตอนนี้ก็ยังอยู่ที่สามสิบบาทนะครับ ก็ยังพอยังพอวิ่งงานยังพอรอดไปได้ แต่เราไม่รู้หรอกครับว่าอนาคตเนี่ยราคาน้ำมันมันจะขึ้นไปเท่าไหร่นะครับ ผมเคยวิ่งแบบที่แย่ที่สุดเลยคือน้ำมันดีเซลลิตรละสามสิบห้านะครับ วิ่งแล้วเงินเหลือน้อยมากแทบไม่คุ้มค่าเที่ยว แต่ถามว่าต้องวิ่งไหมก็ต้องวิ่งครับ เพราะว่าเราต้องหาเงินส่งรถ เราต้อง เราต้องใช้ชีวิตนะครับ เราไม่มีรายได้ทางอื่น เราออกรถมาแล้วมันมีภาระนะครับ ฉะนั้นราคาน้ำมันที่มันผันผวนเนี่ยมันค่อนข้างน่ากลัวนะครับ เหตุการณ์ที่น้ำมันแพงตอนแรกคือเหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครน ราคาน้ำมันก็ดีขึ้นสูงมากนะครับ ล่าสุดก็มีสงครามอิสราเอลกับฮามาสอีกนะครับ และไม่ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีสงครามอะไรอีกหรือเปล่านะครับ ถ้ามันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแล้วราคาน้ำมันแพงขึ้นเนี่ยมันส่งผลต่ออาชีพของเราโดยตรงนะครับ ข้อสี่นะครับเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับรถนะครับ รถเราเนี่ยออกมาเนี่ยมันก็ต้องเอามาวิ่งงานแล้วมันก็ต้องมีการซ่อมบำรุงถูกไหมครับ มันก็ต้องมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกน้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนยางเปลี่ยนผ้าเบรกอะไรเงี้ยนะครับ มันจะมีค่าใช้จ่ายแฝงตามมาค่อนข้างเยอะนะครับ เวลาเพื่อนๆออกรถมาเนี่ย ก็ พยายาม คิดเรื่องตรงนี้ด้วยนะครับ ว่าเราไม่ได้มีมีหน้าที่แค่ผ่อนรถนะครับ เราต้องซ่อมรถด้วยเพราะว่ารถคันนี้เป็นของเรา เราไม่ได้วิ่งรถบริษัทนะครับ พอรถคันนี้เป็นของเราเนี่ย ถ้าเราดูแลมันไม่ดี มันก็อยู่กับเราได้ไม่นานนะครับ ฉะนั้น เรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับรถเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับ ยังไม่รวมไปถึงเรื่องของค่าประกันภาษีพรบอะไรอีกตามมา หรือว่าไปเฉี่ยวชนมาตู้พังต้องซ่อมตู้อีกนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ประกันรถเนี่ยเขาจะไม่ประกันตู้ให้นะครับ ตู้เนี่ยต้องซ่อมเองนะครับ ข้อห้านะครับ โดนลูกค้าเอาเปรียบในการยกของนะครับ เรื่องนี้เจอประจำนะครับ โดยเฉพาะการวิ่งงานส่งพัสดุตาม ตามบ้านที่เป็นพัสดุชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ ส่งตู้เย็นส่งทีวีอะไรเงี้ยนะครับ ลูกค้าก็มักจะเหยียดเราว่า เราเป็นแค่คนส่งของเราต้องไปบริการเขาถึงที่เราต้องเอาของขึ้นไปข้างบนให้เขาอะไรเงี้ยอย่างนี้นะครับ หลายเรื่องนะครับ ผมก็ <coughs> เจอมาพอสมควรเลยนะครับ บางทีอย่างอย่างบริษัทล่าสุดที่ผมวิ่งเนี่ยก่อนที่จะลาออกมาเนี่ยนะครับก็ เงื่อนไขเขาบอกชัดเจนเลยว่าเราไม่ส่งชั้นสองแน่นอนนะครับเราส่งชั้นล่างเท่านั้นนะครับแต่ลูกค้าหลายคนก็ไม่เข้าใจทำไมไม่ขึ้นชั้นสองไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นมาโวยวายใส่เราอีกนะครับมาเหยียดเราอีกว่าเราเป็นคนแค่คนส่งของทำไมเรื่องมากอะไรอย่างนั้นอย่างนี้อีกนะครับแล้วก็ยิ่งส่งตามร้านเนี่ยผมโคตรเบื่อเลย ส่งตามร้านไอ้พวกพวกร้านร้านค้าตามตลาดอย่างเงี้ยนะครับ ยังไงก็ให้ขึ้นชั้นสองนะครับขึ้นชั้นสองขึ้นชั้นสามบ้างนะครับแล้วก็ คนงานในร้านก็มีแต่ไม่ให้ยกให้ให้ให้คนให้ให้คนรถที่มาส่งให้คนขับรถอะยกขึ้นไปนะครับมันมันมันเจอลักษณะนี้ค่อนข้างเยอะ นะครับถ้าเกิดเราไปวิ่งงานที่แบบส่งของอะไรพวกนี้ที่เป็นแบบตามตลาดตามบ้านอะไรเงี้ยนะครับ ข้อหกนะครับ โดนสังคมเหยียดอ่าแน่นอนนะครับรถเราทรงกระบะตู้ทึบนะครับ พอเกิดอุบัติเหตุทีเกิดเรื่องอะไรที่ไม่ดีที่เป็นในสายงานของรถกระบะตู้ทึบเนี่ยรถตู้ทึบไปชนรถอุบัติเหตุเนี้ยโดนด่าก่อนครับไม่ไม่รู้ใครผิดใครถูกอ่ะโดนด่าไว้ก่อนนะครับซึ่งหลักๆก็ต้องเข้าใจว่า หลายๆคนก็ทำตัวไม่ดีจริงๆนะครับที่ที่วิ่งงานเป็นรถกระบะตู้ทึบเนี่ยหลายๆคันก็ทำตัวไม่น่ารักนะครับไปปล่อยควันดำใส่ชาวบ้านเร่งเครื่องเสียงดังขับแซงแช่ขวา มันมีหลายอย่างนะครับฉะนั้นการที่เราจะโดนด่าโดนเขาเหยียดเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะก็ต้องทำใจตรงนี้ด้วยนะครับ ข้อเจ็ดนะครับ ถูกเพื่อนร่วมงานเอาเปรียบในสายวิ่งนะครับอันนี้กรณีที่เราแบบเป็นเด็กใหม่เข้าไปทำงานเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับเข้าไปวิ่งงานแบบงงๆนะครับอย่างเช่นพัสดุบ้านอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ไม่รู้ต้องวิ่งเส้นไหนอะไรยังไงเรียงเรียงพัสดุยังไงเอาอันไหนไปส่งก่อนอันไหนไปส่งหลังไอคนที่อยู่มาก่อนเนี่ยมันก็จะเอาเปรียบเรานะครับมันก็จะเอางานหยาบๆส่งยากๆมาให้เราเก็บเงินเยอะๆอย่างเงี้ยมาให้เรานะไอพวกหมู่บ้านที่แบบเข้าง่ายๆ ส่งง่ายๆจอดง่ายๆ เก็บไปเองหมด นะครับหรือว่า เราเข้าไปทีหลังแล้วสายงานมันมีหลายสายเงี้ยเขาจะเอาสายที่แบบสายวิ่งยากๆให้เราประมาณนั้นข้อแปดครับ ไม่มีสวัสดิการทำงานเป็นฟรีแลนซ์นะครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่า เราเป็นงานอิสระ นะครับลักษณะการทำงานคือแบบฟรีแลนซ์เลยนะครับก็คือว่าทำงานจบได้เงินนะครับแต่ซึ่งส่วนใหญ่ติดเครดิตนะครับ ฉะนั้นเนี่ยสวัสดิการต่างๆเลิกหวังเลยครับไม่มีแน่นอนนะครับขนาดตอนนี้ผมวิ่งงานตรงกับบริษัทนะผมยังไม่มีสวัสดิการอะไรเลยมันไม่มีสวัสดิการรองรับเช่นประกันสังคมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอะไรไม่มีนะครับ ข้อเก้าครับ เสี่ยงอันตรายบนท้องถนนแน่นอนนะครับเราทำงาน อยู่สายงานนี้เราขับรถทั้งวันนะครับบางคนขับรถแบบเกินสิบสองชั่วโมงต่อวันนะครับแบบไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ย ก็ มีความเสี่ยงสูงนะครับรถเฉี่ยวชนมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็บางคนคนขับหลับใน เกิดอุบัติเหตุไปชนคนอื่นเขาอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเช่นไปชนพวกรถแพงๆเงี้ยนะครับก็ค่อนข้างน่ากลัวนะครับฉะนั้นเนี่ยทำงานตรงนี้ก็ต้องแบบพักผ่อนที่เพียงพอนะครับแล้วก็ ดูแลสภาพรถให้ดีก็แล้วกัน นะครับ ข้อสิบนะครับ ตกเป็นเป้าหมายของตำรวจนะครับ เรื่องนี้ก็เลี่ยงไม่ได้นะครับ ก็จะไปสอดคล้องกับในเรื่องของพฤติกรรมขับรถของของพวกเราเองนะครับ ว่าตรงๆแต่งซิ่งแต่งแรงขับ ไม่ปลอดภัยอะไรเงี้ยนะครับ เวลาตำรวจเจอพวกรถกระบะตู้ทึบนะครับ โดยเฉพาะรถแต่งซิ่งๆเนี่ยโดนเรียกก่อนแน่นอนนะครับ ก็ถ้าเกิดใครคิดว่าจะมาทำงานต้องการมาหาเงินอย่างเดียวเนี่ยนะครับ ก็อย่าไปแต่งซิ่งไปแต่งเลยนะครับ รถเดิมๆเนี่ยส่วนใหญ่รอดนะครับ ผมผมก็ผ่านมาหลายด่านนะนะครับ ช่วงช่วงหลังเนี่ยผมมาใส่ล้อกระทะเหมือนเดิมเนี่ย เจอตำรวจเขาก็ไม่เคยเรียกผมนะ ผมก็ผ่านสบายๆท่อผมไม่ดังรถผม ดูแล้วมัน มันไม่น่าสงสัยเขาก็ปล่อยนะครับ ข้อสิบเอ็ดนะครับ บริษัทจ้องแต่จะลดค่ารอบนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นมานานนะครับ คอยแต่จะหักค่าใช้จ่ายเราออกนะครับ เคยวิ่งรายได้เท่านั้นเท่านี้ก็หักออกนะครับ ให้มันบีบให้มันเล็กที่สุดอะให้มันจ่ายเราน้อยที่สุดอะนะครับ เพื่อที่จะ ลดค่าใช้จ่ายเขา ส่วนคนขับอย่างเราก็รับกรรมไปนะครับ ก่อนหน้านี้ผมไปวิ่งงานอยู่ต่างจังหวัดอยู่ลำนาลายประมาณครึ่งปีนะครับ อยู่ดีก็เปลี่ยนวิธีการจ่ายเงินจากแบบให้เป็นให้เป็นรายเที่ยวนะครับ ก็เหลือวันหนึ่งค่อนข้างพอสมควรพันสองพันสามพันสี่ที่เหลือนะครับ เปลี่ยนเป็นจ่ายเป็นแบบ เป็นรายเดือนอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ทำให้เราให้ให้เรารายได้น้อยลง เหลือประมาณสองหมื่นแต่วิ่งลำนาลายทุกวันนะ <laughs> ก็ผมก็เลยไม่เอาก็เลยลาออกนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะบริษัทที่ต้องการต้องการจะลดค่าเที่ยวเรานะครับ อย่างล่าสุดเท่าที่เคยได้ยินข่าวมาก็จะมีพวก flash พวกไลน์ฮอเงี้ยของ flash เนี่ยที่ลดค่ารอบลงมาอีก เพื่อนๆหลายคนก็โดนไปนะครับ ข้อสิบสองนะครับ ทำงานหลายชั่วโมง ร่างกายรับภาระหนักนะครับ ใช่ครับ ก็ บางคน วิ่งงานพวก ต่างจังหวัดนะครับ ก็ต้องแทบจะกินนอนบนรถเลย แล้วบางคนเนี่ยวิ่งงานแบบกลางคืนอย่างเงี้ยนะครับ ร่างกายพักผ่อนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอ นะครับ เออก็ <coughs> ต้องดูแลร่างกายให้ดีกันแล้วกันนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเราเจ็บป่วยขึ้นมา บางทีค่ารักษาพยาบาลมันก็ไม่ค่อยคุ้ม เพราะว่าเราก็ต้องจ่ายเองตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ต้อง ต้องดูแลสภาพร่างกายเราให้ดีแล้วกันในการทำงานตรงนี้นะครับ บางคนยกของหนักอะไรเงี้ยหลังเสียก็ก็เยอะ นะครับ ก็ต้องค่อยๆยก แล้วก็ต้องมีท่ายกที่ถูกต้องนะครับ ข้อสิบสามนะครับ โดนหักเงินจากราคาที่ควรจะได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติเลย สมมุติว่าซับเนี่ย ไปคุยมา วิ่งเส้นเนี้ย เขาจ่ายเขาจ่ายให้ซับนะพันหก แต่เขาบอกแล้วว่า เออบริษัทให้มาพันพันสอง แล้วก็หักอีกสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยนะครับโดนหักสองต่อ คือบริษัทอ่ะเขาเขาจ้างซับแล้วเที่ยวเที่ยวละพันหกแต่ซับบอกแล้วว่าเราได้พันสองนะแต่ว่าหักอีกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับคนขับ คนรถเนี่ยก็แทบไม่เหลืออะไรต้องวิ่งงานสองเที่ยวสามเที่ยวเพื่อที่จะพอค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนนะครับ ข้อสิบสี่นะครับอันนี้อันนี้เจอบ่อยมากงานฝากที่ไม่ได้ฝากนะครับ งานฝากที่ไม่ได้ฝากก็คือว่า คำว่างานฝากเนี่ยตามความเข้าใจเนี่ยคือ ฝากของนิดหน่อยไปส่งเส้นทางเดียวกันของไม่เยอะอะไรประมาณนั้นนะครับแต่เท่าที่เจอในกลุ่มเนี่ยหรือว่าในในไลน์กลุ่มที่เป็นแบบ รถล่องเนี่ยนะครับ ฝากทีสองสามตันเนี้ย เต็มคันแต่จ่ายราคางานฝากนะอ่ามีใครขึ้นเชียงใหม่ไหมอ่ะฝาก สี่พันห้าร้อย อะไรเงี้ยนะครับ หรือว่า อ่ามีใครลง ลงภาคใต้ไหมนะครับไปสงขลาอ่ะฝาก สามพัน นะอย่างเงี้ยหรือว่ามีรถสงขลาตีตีกลับกรุงเทพไหมฝาก สองพัน แต่สองตันนะฝากสองตันหนึ่งตันสองตันนะครับก็เห็นบ่อยนะครับผม บางคนก็รับนะก็อันนี้ผมเข้าใจนะเพราะว่าบางคนเนี่ยดีกว่าตีรถเปล่า อย่างน้อยได้ค่าน้ำมันขากลับอันอันนี้อันนี้ผมเข้าใจได้เข้าใจได้จริงๆนะครับฉะนั้นเนี่ยในเมื่อมันมีคนที่เขายังรับราคาที่เป็นราคาฝากได้เนี่ยนะครับ ก็ต้องปล่อยเขาแล้วก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามกลไกเพราะว่าเราก็ทำอะไรไม่ได้เราบ่นไปเราโวยวายไปก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่า ก็คนเขาจะฝากเขาฝากหนึ่งตันน่ะแล้วแล้วคุณวิ่งอ่ะ มันก็มีคนวิ่งอ่ะมันก็จบแค่นั้นนะครับ ข้อสิบห้านะครับ โดนพ่วงงานอ่าอันนี้ก็ อันนี้ ได้ข่าวมาจาก อเมซอน คนรู้จักไปวิ่งมานะครับเมื่อก่อน อเมซอน วิ่งห้าจุด นะครับแล้วก็หลังๆเนี่ยเหมือนกับ อของมันไปไม่เต็มรถนะครับของไปไม่เต็มรถแล้วก็ มันเหมือนกับเขาปล่อยรถไม่ได้ประมาณนั้น ก็เลยต้องมีการพ่วง จากตอนแรกเนี่ยวิ่งวิ่งสองสามจังหวัดใช่ป่ะหลังๆเนี่ยพ่วงไปเลย ไล่ไปเลยตั้งแต่สมมติขึ้นไปภาคเหนือใช่ไหมงั้นงั้นส่งไปตั้งแต่อ่านครสวรรค์เลยนครสวรรค์พิษณุโลกอะไรเงี้ยไปยันเชียงใหม่อะไรเงี้ยก็มีนะครับส่งเป็นสิบจุดเลยจากตอนแรกแค่ห้าจุดนะครับแล้วก็บางบางทีเนี่ยโดนพ่วงแบบไปไกลๆไปอำเภอไกลๆอย่างเงี้ยไปส่งแค่ พัสดุชิ้นสองชิ้นหรือว่าเสื้อสองสามตัวนะครับไปแบบตีรถไปแบบหลายร้อยกิโล นะครับอะไรเงี้ยก็ก็เจอนะครับซึ่งหลายที่ก็เป็นพวกงานพ่วงเนี่ยอย่างตอนที่ผมวิ่งงานต่างจังหวัดใช่ป่ะงานลำนาลายเนี่ยนะครับ ถ้าวันไหนงานผมไม่ถึงยอดบิลผมไม่ถึงเนี่ยผมก็ต้องโดนพ่วงไปอำเภอที่ไม่ใช่พื้นที่ผมด้วยบางทีก็ต้องโดนพ่วงวิ่งในเมืองอะไรเงี้ยระยะระยะกิโลมันก็เพิ่ม นะครับแต่ว่าจ่ายจ่ายเท่าเดิม ข้อสิบหกนะครับ มีโอกาสเจอสัญญาปีศาจออกรถพร้อมวิ่งงาน ก็ประมาณว่า จริงๆเรื่องสัญญาปีศาจเดี๋ยวผมเคยพูดเอาไว้ในคลิป อยู่แล้วนะครับลองลองไปดูคลิปเก่าๆได้นะ อธิบายสั้นๆก็คือว่า มีพวกเซลล์หรือว่าพวกบริษัทเนี่ย มาประกาศว่า ถ้าคุณออกรถกับเราเนี่ยมีงานให้วิ่งนะเงินเดือนห้าหกหมื่นเลยนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วมันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะที่จะต้องเจออย่างเช่น ทำงานนี้เปลี่ยนงานไม่ได้นะ นะครับแล้วรถก็ต้องผ่อนแพงกว่าชาวบ้านเขานะอะไรเงี้ยโดนหักเปอร์เซ็นต์โดนหักอะไรเยอะมัน สัญญาปีศาจ นะครับถ้าเกิดเจอพวกโพสต์อะไรพวกนี้ว่าออกรถพร้อมงานเนี่ยอย่า อย่าทำนะครับหาออกรถเองแล้วหางานวิ่งเองดีกว่านะครับ ข้อสิบเจ็ดนะครับ บังคับทำประกันสินค้าแต่ใช้จริงไม่ได้อ่าเรื่องนี้ผมก็เจอมาบ่อยนะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องทำประกันสินค้า นะครับ ตอนนั้นผมวิ่งงานอยู่อยู่เซเว่นนะครับ โดนหักค่าประกันสินค้าเดือนหนึ่งประมาณพัน อ่าประมาณห้าหกร้อยไม่ถึงพันนะครับ และผมทำสินค้าเสียหาย อันนี้ยอมรับเลยว่าผมทำพังเองนะครับผมทำทำของแตกนะครับผมก็เลยถามเขาว่าเออสินค้า มันเสียหายเนี่ย ประกันที่ผมทำไว้เนี่ยมันมันช่วยได้ไหม ผมก็คิดว่าไม่ได้หรอกแต่ผมก็ก็ถามไปเผื่อได้ประมาณนั้นนะครับ เขาบอกว่าไม่ได้ประกันสินค้าที่ทำเนี่ย มันในกรณีที่รถเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็สินค้าข้างในเสียหายเท่านั้นนะครับคือคุ้มครองเฉพาะเวลารถเกิดอุบัติเหตุแต่ถ้าเกิดแบบ ขับขับอยู่ของล้มของพังหรือว่าเราทำตกแตก ไม่ได้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่คิดว่าจะมีใครได้เคลมประกันสินค้าจากตรงนี้สักเท่าไหร่ เผลอๆน้อยมาก นะครับแต่ละว่าเราต้องจ่าย ค่าประกันสินค้าทุกเดือนนะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องทำประกันสินค้ากับบริษัทที่ผมวิ่งอยู่เหมือนกัน นะแต่มันไม่ได้แพงมากเดือนละประมาณสามร้อยมั้งประมาณนี้นะครับมันไม่ได้แพงมาก ก็เออไม่เป็นไร คือมันมันต้องทำแต่มันใช้จริงไม่ได้อ่ะสรุปว่าประมาณนี้นะครับ ข้อสิบแปดนะครับ มิจฉาชีพหลอกให้สมัครงานโดยเสียค่าสมัคร <coughs> เรื่องนี้ผมเคยเตือนเพื่อนๆไปในกลุ่มนะครับ ผมเองก็โดนกับตัวเหมือนกันนะครับ ก็ <coughs> มีประมาณว่าเอ้ย รับสมัครรถวิ่งงานนู่นนี่นั่นนะครับซึ่ง ลักษณะการล่อของเขานะคือเขาจะล่อให้แบบราคาดีๆอ่ะแล้วก็วิ่งวิ่งง่ายๆวิ่งไม่ยากอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็เลยลอง ไปคุยกับเขาดูโทรไปคุยนะครับแล้วก็ให้ให้ ให้คนที่รู้จักกันเนี่ยคุยด้วยนะครับ <coughs> ก็ตกลงว่าโอเคจะเข้าไปทำ เขาบอกว่าเดี๋ยวต้อง <coughs> มีประกันสินค้านะรถคุณมีไหมนะครับอันนี้คือจิตวิทยาเรื่องนี้ผมพลาด เขาบอกว่า ถ้าไม่มีประกันสินค้าเนี่ยต้องไปหามา แต่ถ้าไม่หาทำกับเขาได้ จ่ายค่าประกันสินค้ามาก่อนแล้วเดี๋ยวก็ให้วิ่งงานอ่ะโดนหลอกล่อลักษณะนี้นะครับ ซึ่งผมก็เอะใจนิดนึงนะแต่ก็คิดว่าลองเสี่ยงดู <laughs> ลองลุ้นดูสุดท้ายโดนหลอกจริงนะครับ มันเล่นกับจิตวิทยาเราตรงที่ว่าส่วนใหญ่แล้วรถกระบะตู้ทึบอย่างเราเนี่ยไม่ค่อยมีประกันสินค้าหรอกครับ ถ้าเกิดจะมีคือต้องทำกับบริษัท ฉะนั้นเขาก็เลยมาเหลี่ยมนี้มาเหลี่ยมว่า เอ้ยต้องไปหามา ซึ่งแน่นอนส่วนใหญ่แล้วคนส่วนใหญ่ไม่หาหรอกครับ ถ้าเกิดบริษัทมีก็ทำกับบริษัทนั่นแหละประมาณนั้นนะครับ ซึ่งสุดท้ายเรียบร้อยโดนหลอก <laughs> โดนทั้งคู่เลยนะครับ ผมโดนพันหก โดนพันหกนะครับ ก็เป็นบทเรียนเลยนะครับเตือนคนอื่นหลายคนหลายครั้ง แต่ก็โดนเองกับตัวอยู่เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นก็ต้องระวังให้ดีนะ ข้อสิบเก้านะครับ เรื่องของประกันชั้นหนึ่ง คือแน่นอนถ้าเราออกรถมาใหม่ๆเนี่ยประกันชั้นหนึ่งมีไว้ก็ดีนะครับ เพราะว่าเวลาเฉี่ยวชนอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่แถมมากับรถด้วย แต่ข้อเสียของประกันชั้นหนึ่งเนี่ยนะครับ คือว่าเวลาเราเคลมสีแต่ละทีเนี่ยมันใช้เวลารอนาน ผมเคยเคลมสีรอบคันอ่ะใช้เวลามาเดือนนึงนะครับ ผมไม่ได้วิ่งงานเดือนนึง เนี่ยมันก็เป็นข้อเสียในอาชีพเรา ถ้าเกิดเราต้องเอารถไปจอดเป็นเดือนอย่างเงี้ยในการเคลมสีเนี่ยมันมันเสียรายได้นะครับ หลายๆคนก็เลือกที่จะไม่เคลม ตอนนี้รถผมเนี่ยก็เป็นรอยเฉี่ยวชนเต็มไปหมดเลย ผมก็ไม่เคลมอ่ะนะเพราะเพราะว่าถ้าเคลมมันต้องเสียเวลารอ ฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นข้อเสียของประกันชั้นหนึ่งนะ ถ้าเกิดเอ่อ ปีที่สองปีที่สามเนี่ยก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องต่อก็ได้ครับ ต่อประกันชั้นสองก็พอ เอาที่แบบรถชนรถแล้วซ่อมรถชาวบ้านเขาได้ประมาณนั้นนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อยี่สิบนะครับผม ก็ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เจอกันบ่อยทุกวงการนะครับ การขิงนั่นเองนะครับผม ตามกลุ่มเนี่ยมักเจอบ่อย พี่ครับงานนี้ไปราคานี้คุ้มไหมครับ จริงๆไม่ได้จะถามหรอกจริงๆมาขิง อย่างเช่น ได้งานไป เพชรบูรณ์เขาจ้าง หกพัน ครับพี่ อ่า ราคานี้วิ่งได้ไหม จริงๆแล้วไม่ได้มาถามครับมาขิงครับ มาขิง แล้วก็ผมเจอบ่อยนะ เวลาผมไปไปวิ่งงานหรือว่าเวลาจอดรถขึ้นงานขึ้นของอะไรเงี้ยนะครับ มีเพื่อนๆในวงการก็มาจอดรถ มาถามวิ่งงานนี้ได้เท่าไหร่เท่าไหร่ วิ่งงานนี้ได้ เที่ยวเท่าไหร่น้ำมันเท่าไหร่มาคุยกันนะครับ แล้วพอเราบอกรายได้เราไป นะครับ บอกว่าเออได้เที่ยวเท่านี้นะ ไอ้ไอ้คันที่มาคุยกับเรามาขิงเลยอ๋อผมวิ่งนี่ผมได้เที่ยวนี้นะได้เยอะกว่าได้เยอะกว่านะครับ ซึ่ง <coughs> ผมจะบอกให้อย่างนี้ ไอ้การขิงเนี่ยอย่าไปสนใจนะครับ เพราะว่าการขิงกันเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วทำจริงไม่ได้หรอกครับ หรือได้ก็ไม่ได้ประจำ อย่างเช่นเอ้ยผมได้ไปเพชรบูรณ์ เจ็ดพัน ได้ทุกวันไหมล่ะ อ่ะนะครับ อันนี้อันนี้คือคำถามไม่ทุกวันแน่นอน และผมไม่เคยเจอด้วยนะครับ แล้วก็ประเภทที่ว่า เออได้มีงานนนท์วิ่งไปสมุทรปราการได้ สองพัน อย่างเงี้ย ได้ทุกวันไหม ไม่ทุกวันหรอกครับนะครับ ฉะนั้นเวลามีใครมาขิงหรือมีอะไรเนี่ยอย่าไปสนใจนะครับ มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์อย่างเราอยู่แล้วว่าแบบจะอิจฉาอะไรกันเงี้ย เวลามีใครได้รายได้ดีอะไรเงี้ยนะ ส่วนใหญ่ไอ้คนมาขิงก็ผมก็ไม่รู้ทำเพื่ออะไรเหมือนกันนะ อยากจะอวดอยากจะอะไรเงี้ยมากกว่าไม่มีอะไรหรอกนะครับ ฉะนั้นถ้ามองในความเป็นจริงเลยนะ มองใน part ความเป็นจริงเลย อาชีพเนี้ยส่วนใหญ่แล้ว วิ่งงานเหลือประมาณเหลือจะเหลือเงินประมาณ สองหมื่น กลมๆเลย สองหมื่น ค่ารถไม่เกี่ยวนะ ค่ารถผ่อนเองหักต่างหากจาก สองหมื่น นั่นแหละนะครับ หักน้ำมันแล้วจะเหลือประมาณ สองหมื่น สองหมื่น เท่าไหร่นะครับ อ่า สองหมื่นสอง ก็มี สองหมื่นสี่ สองหมื่นห้า สองหมื่นเจ็ด ก็มี แต่ไม่เยอะ แต่ สามหมื่น นี่แทบเป็นไปไม่ได้ น้อยมาก น้อยมากนะครับ ฉะนั้น ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมก็จะมาพูดถึงในมุมมืด ในความที่มันเป็น สิ่งที่หลายคนอาจจะไม่ ไม่คาดคิดว่าว่าเข้ามาทำงานในสายงานนี้ต้องมาเจออะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เอาประสบการณ์ส่วนตัวมาเล่าให้ฟัง แล้วก็นำสิ่งที่เพื่อนๆที่รู้จักกันในแวดวงพอรู้พอจะรู้ข้อมูลก็มาพูดคุย มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ หรือว่า สิ่งไหนที่ผมกล่าวไปเนี่ยมันผิดนะครับ ก็ คอมเมนต์เข้ามาได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่าง นะครับ ก็เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ สุดท้ายนี้เด็กผู้ชายไม่เคยโตขึ้นเลยเพียงแค่ของเล่นชิ้นใหญ่และแพงขึ้นก็เท่านั้นครับ สวัสดีครับ